สวัสดีค่ะ สวนไผ่ธนารัตน์ค่ะ มื้อนี้นะคะ เด็กๆ จากสวนไผ่ธนารัตน์นะคะ คณะลูกศิษย์ปิดเทอม มาลงกล้าไผ่ให้กับสวนถุงเงินถุงทองนะคะ ท่านผู้หมวดเกรียงไกรนะคะ ประมาณ 2 ไร่ค่ะ กะประมาณ 200 ต้นนะคะ มื้อนี้มื้อแรกวันที่ 29 เมษานะคะ แล้วเฮามาเบิ่งอีก 29 เมษาปีหน้า ผลงานสิออกมาเป็นจั่งใดนะคะ กล้าซางหม่นค่ะ จากอุตรดิตถ์ งามสมบูรณ์ค่ะ มื้อนี้ได้แรงงานจากหนุ่มๆ มากมายเยอะแยะ มีแต่ผู้เกือบหล่อค่ะ ความหล่อใส่ได้ แต่ความขยันต้องปรับปรุง
ลองสิเขาเห็นเหรอ
นะคะ ลงวันแรก ประมาณ 2 ไร่นะคะ 2 ไร่ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ผู้หมวดเพิ่นขยันเติมน้ำนำก้นค่ะ คือสิงามอยู่ดอกนะคะ แล้วเฮาค่อยมาติดตามเบิ่งค่ะว่า สวนถุงเงินถุงทอง อีกปีหน้าสิเป็นจั่งใด บริเวณนี้คือสิเขียวหนาเลยล่ะค่ะ กะสิพยายามติดตามนะคะ รายงานให้ทุกๆ เดือนความก้าวหน้าว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ สนใจปลูกไผ่ซางหม่นนะคะ ไผ่ซางหม่นนะคะ กล้าไผ่สวยๆ ติดต่อได้เลยค่ะ สวนไผ่ธนารัตน์ ผอ.ธนาครูเก๋ค่ะ